ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
ชัดสิ
ป้ารู้สึกไหมว่าบุ๊กโกะสวยขึ้นเดี๋ยวนี้ไปทำอะไรมาสวยขึ้น
ถ่ายไปที่
บุ๊กโกะเป็นศัลยกรรมมาไงคะ บุ๊กโกะ surgery ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเนี่ย
นี่คือเมย์เมย์เฟื่องอารมณ์
เมพิชนาธค่ะ
เมพิส
เมพิชชอช้างชอเดียวกับชนาธิปอะค่ะ
เมย์ไม่มี
คือมันไม่เกี่ยวกันเลย
เอา
แฟนเธอเป็นนักฟุตบอล
แฟนฉันเป็นนักฟุตบอล
วันนี้เราไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะเรามายืมสถานที่เขาถ่ายทำชื่อร้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
At Home At Home คือร้านที่ขายเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์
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 เจนนิเฟอร์อ่ะไม่ใช่
ไม่ได้
อย่ามาขโมยซีนนี่วันนี้เธอต้องเดินช้าๆนะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่งไปผ่ามา แม่ไปผ่านม แม่ไปผ่านมทำนมสอง layer มาหกเต้า คืออยากมีนมเหมือนหอย
ทำไมอ่ะ
คือเขาบอกว่าหอยมีนมหกเต้าคือฉันคิดเอง
ยังไง
เรามีหอยไฮโซมาสู้กับเธอ
เออ
หอยไฮโซของเราชื่อว่า ซี ทู Skin ซี ทู Skin เป็นคอลลาเจนเจ้าเดียวในตลาด ที่ใช้เทคนิคการสกัดเย็น ปกติคอลลาเจนทั่วไปจะมาจากปลาแต่คอลลาเจนของเรามาจาก
ใช่ หอยเป่าฮื้อโอกินาวา เป็นหอยเป่าฮื้อไฮโซ
หอยเป๋าฮื้อโอกินาวา ซี ทู Skin เนี่ยเป็นคอลลาเจนที่สกัดเย็น สี่จุดศูนย์
สี่จุดศูนย์
สี่จุดศูนย์ คือทันสมัย
สี่จุดศูนย์
อย่างเช่นเรามีความสุขแบบ สี่จุดศูนย์ เพราะฉะนั้น ซี ทู Skin เป็นคอลลาเจนสกัดเย็นแบบ สี่จุดศูนย์
แล้วเขาก็ยังมีคอลลาเจนคุณภาพสูงกว่าคอลลาเจนทั่วไปเนี่ยถึงสองร้อยห้าสิบเท่า
ทำไมล่ะคะ โอ้ my god
จักรพันธ์
จักรพรรดิอครบุรีเอ๊ะทำไมถึงมีมากกว่าล่ะคะพี่ชัยหอยเป่าฮื้อโอกินาวา
ก็เขาเป็นหอยไฮโซไงจ๊ะ
โอเค งั้นการเป็นหอยไฮโซเราจะต้องพูดไม่ค่อยชัดพูดมากำมาจงนุ่งนอก
เอามาจากเมืองนอก ทำไมถึงเป็นหอยไฮโซ
พูดภาษาไทยชัดไหมคะ
ไม่ชัดเลยค่ะหอยไฮโซ
พี่อนุญาต
อันนี้เธอรู้ไหมว่าหอยสกัดเย็นมีคุณสมบัติยังไง
ยังไงคะ
แตะตัวฉันสิ หอยจริงๆของคุณแม่อยู่ในห้องแล้ว
แม่มาแบบกายหยาบ
แม่มาแต่หอยกระรอยยิ้ม
เวลาคุณแม่เดินคุณแม่จะยิ้มพร้อมกับหอย
มีหอยกระรอยยิ้มเพราะแม่เดินถือ product ตัวนี้นะคะ
หรือใช้หอยยิ้ม
ซี ทู Skin แล้วยิ้ม
เปล่า
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราได้พูดคำว่าหอยได้เต็มปากเรามีหอยเพราะมันเป็นหอยไฮโซ
ไฮไฮโซ
อันนี้ไม่ใช่หอย
มีแฟนแล้วรักแฟนมาก
ทำไมอายุ ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่
ตอนเหนืออีกเมย์มีหอยอันนี้นานแล้ว
สี่
ใช่มีนี่นานแล้ว
เออ
เรากินหอยกันเถอะ
มันจะมีหอยผู้ชายหอยผู้หญิง หอยผู้ชายจะเป็นสีเทา หอยผู้หญิงจะเป็นสีชมพู
สมมติว่านี่เราเป็นผู้ชายคุณแม่ชายเราก็ต้องบอกเฮ้ย
เฮ้ย
เอาหอยไฮโซมากินขวดนึงเด้
เอาชนชนชนหอยกัน
เอามาเอาชวนกันไว้เฮ้ย
ฉันควรจะกินหอยผู้หญิงหรือหอยผู้ชาย
ถ้าป้ากินหอยผู้ชายป้าจะได้ซิงค์
ใจมีหอยเธอจะกินไหม
ถ้าผู้ชายมีหอยก็ bye bye กลับบ้านก่อนเออ
ซี ทู Skin
คอลลาเจนสกัดเย็น
มีคอลลาเจนคุณภาพสูงกว่าคอลลาเจนในตลาดทั่วไปถึง
สองร้อยห้าสิบเท่าสองร้อยห้าสิบเท่า
สองร้อยห้าสิบเท่า
อ่า
ปกติที่การที่เราคนเราจะกินคอลลาเจนมีผลกับผิวพรรณเราเนี่ยมันต้องกินมากถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมต่อวัน แต่ถ้ามันเป็นแบบคอลลาเจนสกัดเย็นเนี่ยคุณกินแค่ สี่สิบ มิลลิกรัมก็พอ
หนึ่งขวดก็เข้าผิวได้เลยสบายมาก
กินแล้วภายใน ยี่สิบแปด วันผิวจะใสขึ้น สุขภาพดีเปล่งปลั่งและมีความกระจ่างใส
ยี่สิบแปดวันยี่สิบแปดวันยี่สิบแปดวัน
ผิวกระจ่างใส
หอยแล้วเรืองแสง
ไม่ใช่เรืองแสง
ผิวจะดูออร่าเรืองแสง
ผิวกระจ่างใส หอยไฮโซมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นในกรุงเทพและในแถบปริมณฑลขวดละสี่สิบแปด
ของเก่ง
บาท
สี่สิบห้าบาท
ฉันบอกว่า สี่สิบแปด บาทลบสาม ขวดหนึ่ง สี่สิบห้า บาท
สี่สิบแปดเราไหมค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าหอยแถ
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยรู้ว่ามี ซี ทู Skin แล้วฉันไม่กินเด็กหรอก เราชอบกินหอย ตอนนี้เรามาเล่นเกมนับหอยกันหอยกา
หอยงวงช้าง
หอยหลอด
หอยชักตีหอยชักตี
มีสาระ ซี ทู Skin นี่นะคะมีขายอยู่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ในกรุงเทพและแถบปริมณฑลแค่
ราคาเขาก็ถูกมากเลยนะคะแค่สี่สิบห้าบาทเท่านั้น
สี่สิบห้า บาทกินแค่ ยี่สิบแปด วันก็เป็นเงินทั้งหมด
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาท
คุ้ม
จริงๆ
คุ้ม
เราจะได้ทั้งหน้าตัวแล้วก็ผู้ด้วย
คุ้มตรงนี้แหละ
คุ้มมากจริง
เราพูดว่าหอยดีกว่าเราหาคำพูดลิงก์กับคำว่าหอยคำว่าหอยไฮโซแปลว่าแบบว่าดีใจ
วันนี้หอยไฮโซมากเลยที่ได้มาเจอทุกๆคน
สมมติถ้าหอยไฮโซแทนคำว่าสวยเธอผู้ชายนะชอบมาชมฉันว่าหอยไฮโซหอยไฮโซ
แสดงว่าหอยเราสวย
ชื่อตัวเองมีหอยอยู่ในนั้นหนึ่งพยางค์
หอยลูกตือ
หอยใยไข่แดงแหล่งธรรมะนางบุ๊กโกะ
หอยเชื่อชัย
แท็บไอแท็บ
หอยตาก็จะ
ฉันขอทำโทษด้วยการให้เธอไปนั่งตากแดดหอยแบบเธอจะต้องโดนตากแดด
ที่เธอมีแฟนเป็นนักฟุตบอลเธอต้องโดนทำโทษด้วยการเป็นหอยแดดเดียว
แต่แฟนฉันก็อายุยี่สิบสี่ ฉันสามสิบหกแดดแล้วเธอยังไม่มีสักแดดเลย
ฝากกดติดตามและกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากตือสนิทนะจ๊ะ